ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานอ้ายสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15บาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอ้ายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อ้าย
0644867066 ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
สวัสดีครับก็สวัสดี FC แฟนคลับในต้นกล้าสุขุทุกคนครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านหนองตะเยาตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายครับพี่น้องครับได้ยินข่าวจากเกษตรกรเพิ่นแจ้งเข้ามาว่ามีงัวขึ้นครับพี่น้องครับงัวมันขึ้นเพิ่นเลือกใช้พ่อพันธุ์สุดยอดพ่อพันธุ์ริโก้นะครับพี่น้องครับสุดยอดพ่อพันธุ์ริโก้ประกัน3เทื่อครับพี่น้องครับในราคามิตรภาพในราคาเกษตรกรนะครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งงัวก็ขึ้นนะครับขึ้นแท้ๆนะครับมื้อนี้ก็ใส่ซองจำเป็นนะครับใส่เสื้อเป็นข่าวนะครับรัดแทน พี่น้องสนใจงัวขึ้นงัวโคมโทรมาใน24ชั่วโมงครับ0644867066ครับพี่น้องครับ0644867066เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการผสมเทียมกันต่อไปเดี๋ยวตัดภาพไปเลยครับ
วันที่11ก็ครบ2 เดือนบ่ฮัม11เดือนหน้า
มันหาของแท้ยากเอามันของเทียมนี่ล่ะ
ครับผมก็ผสมให้เรียบร้อยนะครับเบิ่งจากสภาพก็ยุ่งเหยิงพอสมควรครับพี่น้องครับเนื่องจากซองหยังมัน บ่เตรียมพร้อมปานใดนะครับหลังจากนี้ก็คือสิมีบริการซองพร้อมนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าของงัวเพิ่นครับ ครับเรียบร้อยผสมมีใบพร้อมรอดให้เดี๋ยวผมเขียนกำหนดก่อนสังเกตสัตว์ให้ด้วยครับเด้อ
เออ
ครับก็ผสมนิโก้นะครับกับงัว
แม่
กันลูกหลายแล้วเนาะครับ
ลูกหลายแล้วลูกห้าตัวล่ะ
โอกาส <laughs> เกษตรกรผู้เลี้ยงตะกี้เลี้ยงเป็นฝูงบ่ไงเหมือนกันบ่ครับ
เออ เออ แม่น
นี่ครับเกษตรกรผู้เลี้ยงแท้จริงนะครับก็รอมาลุ้นกันอีก21มื้อนะครับเดี๋ยวผมสิเขียนในใบอันนั้นให้เรียบร้อยนะครับกับบริการรับใส่พี่น้องนะครับหลายพื้นที่นะครับถ้ามีมั่วขึ้นมั่วหยังก็โทรมานะครับ
เออ
เดี๋ยวไปเขียนใบอยู่ครับ
เลี้ยงมาเป็น20 ปีแล้วล่ะ
นี่ครับมาสอบถามประสบการณ์ที่ผู้เพิ่นผสมก่อนนะครับในเดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วเนี่ยนี่ครับเพิ่นผสมไว้ในคอกตอนนี้แหละ
ได้2 เดือนแล้ว
ท้อง2 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ
ท้อง 2 เดือนแล้ว
นี่ครับ
แน่นอนแล้วล่ะรับรองว่าติดแล้วคนมาติดขึ้นแล้ว
ครับนี่ครับประสบการณ์
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กินหญ้าอุดมสมบูรณ์
ครับ
รอแต่รุ่นสิเป็นตัวผู้ตัวแม่
เจ้าของ เพิ่นเลี้ยงดีนะ
เจ้าของเลี้ยงดีแต่ว่าเจ้าของก็จ่อยหัวอ้วน
งัวอ้วนเจ้าของจ่อยว่าซั่นครับ
เออหัวอ้วน
นี่
ว่าวันเจ้าของจอ
เจ้าของจ่อย
ครับนี่เป็นประสบการณ์
ยไม่ใช่ปัญหาตัว
เออ
ปากต่อปากคือตัดติดแล้วเพิ่นก็บอกกันจังซี่ครับเนี่ยคอกใกล้ๆกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องมีงัวขึ้นมาโคมโทรมาได้ครับ0644867066ครับพี่น้องครับ0644867066ยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรนะครับ24
เออ
ชั่วโมงมื้อเช้าโทรไปแต่6 โมงเช้าเลยครับ
โทรไปแล้วย่านอันโทรนำเนาะย่าน
อย่า
ครับ
บ่มาง่าย
ย้านบ่อยู่นะครับมาเพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้าเซยอยู่ครับ
ก็ ดีแล้วล่ะดีแล้วที่ว่าผสมให้ติดแล้วรับรองว่าติดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคันบ่ติดก็มีโอกาสขึ้นแล้วเพราะว่ามันครบรอบมาเป็น
ครับครับ ครับ
ครบรอบแล้ว
เดือน
แม่นครับอะ
วันที่11ก็ครบ2 เดือนพอดี
นั่นครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดครับ
เต็ม
เกษตรกรเลี้ยงวัวตัวจริงเลยนี่
เนี่ย
ตัวจริงเสียงจริง
บ่ มาเบิ่งเอาเลยโตงัวว่าเลี้ยง
มาเบิ่งถึงเจ้าของวัวพร้อมเด้อบัด
เออ เจ้าของว่าพร้อมหมดนะ
มาเบิ่งงัวอยู่คอกเลย
เจ้าของวัวก็โสดอยู่ได้อติ
เจ้าของนี่ผู้ทำนองคนโสดอยู่นะ
โฆษณาขายเจ้าของบ่นี่
สนใจเจ้าของ
เขามาผสม
วัวก็ยังโสดอยู่เด้อ
เออ
เขามาผสมงัวเขาบ่ได้มาหาคน
นายฮ้อยมาซื้อวัวมาซื้อคนเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อมาโลด
ผู้ใดเขา
มาโลดเด้อเจ้าของวัวก็โสดอยู่นี่
นั่น
ผู้ใดเขาบ่อยากออกเลยเด้อบ่ติ คันว่างัวยายแก้วนั่นนายห้อยมาบ่ออกหรอก
บัดนี้ นายฮ้อยต้องคิดดีๆครับซื้อคนได้งัวพร้อมนะนายฮ้อย
เผลอ
ไม่ได้เรียนพ่อพู้นแล้วเนาะ
ในเฮียนพร้อมบ่นะ โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับเอา
โอ้ เว้านัวหัวมวนไปยังซั่นล่
นะครับ
คัน
ะ
ซื้อคนนี่ได้เบิดเลยนะพุ่น
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ
นี่ล่ะเขาว่าซื้อว่าได้ลูกพร้อมนี่
เนี่ย
หัวลูกติดบ่ติ
มากมายกว่า 20 พ่อพันธุ์ครับพี่น้องครับ0644867066มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ